สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูเอฟเฟกต์สกินใหม่จากทาง RoV นะคะอันนี้ก็จะเป็นฮีโร่ตัวเคนนะคะบอกเลยว่าหล่อมากแล้วก็เร็วๆนี้นะคะจะมีงาน RoV ด้วยก็เป็นฮีโร่ตัวเคนอะไรประมาณนี้แหละทุกคนเรามาดูเอฟเฟกต์พร้อมกันนะคะเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะ สวยเลยแหละ สวยเลย เฮ้ยอันนี้โจมตีปกตินะคะอ่ะโจมตีปกติ จะเป็นอย่างนี้นะสีฟ้าฟ้าออกแนว ไซเบอร์นิดนึง คลิปนี้นะคะฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เครดิตต้นฉบับไว้ให้ดูนะคะจาก Channel Hex AOV New นะคะ นี่ก็จะเป็น skill ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะเนี่ยเราไม่ค่อยได้เล่นเคนเลยอาจจะเป็นประมาณนี้นะค่อนข้างที่จะ สวยนะทุกคนซึ่ง ตัวเคนเนี่ยน่าจะราคา หลายบาทอยู่นะเพราะว่า มันจะมีเป็นกรอบรูปเอฟเฟกต์สังหารอะไรประมาณนี้มาด้วยน่าจะประมาณแบบ ถ้าให้เราเดานะอาจจะประมาณ 2,000 up นะคะทุกคนสำหรับ skin ตัวเคน
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะเราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะบอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะและท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะจะเป็น skin ตัว Annette นะคะ Annette ก็มาในธีมเดียวกันเลยไซเบอร์เทคโนโลยีนะคะนานๆทีจะเห็น Annette ธีมอย่างนี้นะปกติจะเป็นแบบสาวหวานธีมขนมหวานอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าแปลกหูแปลกตาดีเหมือนกันนะคะสำหรับ Annette โมเดลสวยนะโจมตีปกติเฮ้ยเอฟเฟกต์สวยนะทุกคนเรารู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันแบบ มีลูกเล่นอะมีหลายสีผสมกันมันดูโดดเด่นนะ เฮ้ย ดูดิโคตรจะเวอร์แบบมีกงล้อนาฬิกานี้น่าจะเป็น skill ที่2นะคะทุกคนอะวิ โล่อะไรอย่างงี้ดีอยู่นะทำมาดีนะคะเลิศ เฮ้ยเลิศนะ Annette สวยนะทุกคน skin นี้ให้10 10อุ๊ย ulti สวยมาก เป็นแบบนาฬิกา หมุนหมุนหมุนไซเบอร์ไซเบอร์เฮ้ยสวยนะ แปลกหูแปลกตาดีอะปกติจะเห็นแต่แบบ สีชมพูอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็เวลาเอาไปเล่นคอมโบกันเนาะทุกคน เฮ้ยก็โอเคนะสำหรับ Annette นะคะ เดี๋ยวถ้าเข้าไทยเนี่ยซื้อแน่นอน น่าจะเข้าไทยเดือนนี้แหละ มาดูกัน skin นี้นะคะจะเป็น skin แวน Dimension Breaker บอกเลยนะว่า เตรียมเก็บตังค์รัวๆนะคะสำหรับแวน skin นี้ คือไม่คิดว่าแวนอะจะมี skin Dimension Breaker แต่สวยนะ เออ บอกตรงๆว่าสวยเลยแหละ สวยเลยล่ะ เลิศเลยล่ะ เออ เลิศเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเวอร์ขนาดนี้ เหมือนแบบ คือมันเป็น skin แพงใช่ป่ะทุกคนแล้ว เอฟเฟกอะเวลาเราแบบขยับหน้าจอมันก็จะแบบสั่นตามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบไปดูพวก Mythical อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะขยับตาม การสัมผัสมือถือของเรา เออ เฮ้ยเขามีแบบถือทรงถือโซ่อะ อันนี้ก็จะเป็น มันแอบเหมือนท่าอะไรสักอย่าง เฮ้ย เอฟเฟกต์ warp โคตรเวอร์ recall เอฟเฟกต์ warp เวอร์มาก เวอร์จริงๆทุกคน อ่ะ มาดู skill ที่1นะคะ หรือโจมตีปกติ basic โจมตีปกติทุกคน <laughs> โคตรสวย ขนาดโจมตีปกตินะ เฮ้ย คือตาแตกไปปะคือพูดจริงๆนะ ซื้ออะ คือซื้ออะประมาณ 5-6 พันอ่ะ อันนี้จะเป็น skill ที่1นะคะทุกคนอ่ะ ประมาณ 5,000 แล้วแหละ ประมาณ 6,000 แหละทุกคนอาจจะเตรียมตังค์เอาไว้ เออ มีเขาจะ อันนี้เป็น skill ที่2นะคะ อุ้ย skill 2สวยมาก คือแบบ เอางี้นะ ตั้งแต่ รีวิวเอฟเฟกหรือว่าเอามา spoil อะแวน Dimension โคตรสุด 10,000อะไปหมื่นปองไป <laughs> อันนี้ก็เวลาเล่น combo นะคะ จะมีเอฟเฟกต์ปุ่มแล้วก็เอฟเฟกต์ป้ายสังหารด้วย อันนี้เวลาเจอทีมตรงข้ามโอ้คือแบบแสบตานะ มองไม่เห็นอะไรแล้วแวน คือป้ายสังหารก็สวยนะทุกคน โคตรที่จะแบบโคตรจึ้งโคตรไรโคตรซึ้งโคตร sad นะคะนี่ คือป้อมแตกเขามีท่าป้อมแตกด้วยเด้อ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำหรับ RoV อะไรใหม่ๆนะคะ นี่มีเอฟเฟกต์วิ่ง เอฟเฟกต์ออกจากบ่อ เวอร์มากหมื่นปองปะ เป็นเอฟเฟกต์สวยจริงๆ ไม่รู้จะบรรยายคำอะไรนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นท่าของแวนนะ อันนี้จะเป็นท่าเต้นนะคะ เสกดวงดาวก็ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะหาตังมาเติมสุ่ม skin แวนกันต่อไป แวนน่าจะเข้าเดือนนี้แหละทุกคนเพราะว่าหลุดมาหลายเดือนละ